เฮ้ยพ่อ พ่อพ่อ เอฟ ซี ว่ะเฮ้ยวันนี้วันนี้เบิ่งดูเขาเฮ็ดจังเนี่ย
กอดฟ้อน้ำกอดฟ้อน้ำพี่ก่อน นี่
เขาก็สิอยู่ประมาณน้ำปลาน้ำดงนี่ครับผมไปเด้อ ครับผมที่การใส่
แล้วผมแล้วผมแล้วผม
ครับกล้องกล้องกล้อง อ๋อปานอ๋อปานปาโอ้ โอ้สุดยอดครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับ เสียนเสียน โอ้ไปยังไง เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้บักแง่ โอ้ โอ้โอ้ พันเป่าครับผมเอาแบบก้นเนี้ย เพื่อไปใส่ยังมือแรงครับผม ก้นครับ ดูครับ นำเบ็ดครับก็จะไปเท่าไหร่ ครับใส่เบ็ดใส่เบ็ด โอ้ใส่เบ็ดใส่เบ็ดโอ้
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่
ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาใส่เบ็ดนะครับผม เฮ้ยเสียเข้ามา Go เอาเบ็ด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  ถือ เราจะมาใส่เบ็ดนะครับผมยี่สิบห้าคันนะครับว่าจะได้ปลากี่ตัวนะ ไปเลยครับ Let's go นะครับผมเขากับสีใส่เงี้ยก่อนครับเสียนเป่าครับผมวิธีการใส่เงี้ยแบบ พันเป่าครับผม อันนี้เขาก็สีใส่มองแรงหามองแรงครับผมเขาก็สีใส่แบบจงก็ใช้ในป่าครับผมเสียนเป่าใส่ครับ ไปครับหลังต่อไปครับผมตามมาครับ รีวิวทรงผมเลยครับผมแต่พูดใจแต่ แต่บัตรออกคลิปเดียวครับ เสียตัดผมไป คุณตีท่าน วิธีการใส่ครับ อ่านน้องครับ ครับผมผมย่างมาสักพักหนึ่งครับผม ผมเพาะอย่างกับบุรุครับเป็นหางสิไหมครับผมเพื่อนอันเพื่อนเดินมาอย่างครับผมเนี่ย แบบเพื่อนมีห้อยเสียกมัด เป็นก็ยังแบบมองนั่งหรือมองนอนผมกับบุรุครับผมขันผู้ใดรู้คอมเมนต์มาข้างล่างใต้คอมเมนต์ครับผมผมจะเข้าไปอ่านครับ ไปครับผมไปก่อน เฮ้ยยังปะ
เฮ้ยซิกม่อนซิกม่อน
เฮ้ยพ่อ
ขอถ่ายรูปนะครับ
พ่อพ่อ เอฟ ซี ว่ะเฮ้ยวันนี้วันนี้เบิ่งดูเขาเฮ็ดจังเนี่ย
ปะครับ
พ่อ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับเขาว่าซิเบครับ
กอดฟ้อน้ำกอดฟ้อน้ำพี่ก่อน นี่
เย้ เอฟ ซี ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังดินปะ
โอ้แต้มแรก
แต้มแรกครับผม
มันมันครับ
มันมันครับมันมันครับ นะครับหลังจากพ่อ เอฟ ซี ครับเขากลับไปใส่เบ็ดต่อครับ เอฟ ซี เขาก็สิอยู่ประมาณน้ำปลาน้ำดงที่ครับผม เป้า พี่ได้ โอ้ โอ้ โอ้
จานมีคำคมปะ
นี่ครับ คำคมครับผม ลงมักเมียเขาครับผม ต้นงิ้วก็แค่บันไดครับ แก้ว เป็นในชีวิตชีวิตแบบลูกทุ่งเขาเนาะ
ไม่ไร
พานบอกว่าเมื่อยไหลครับพานเป่า
เบอร์หนึ่งน้องแถวครับเขียนต่อ
ใส่ด้วยนะ เดี๋ยวพานบอกเขาไปใส่ครับ ครับผมตามมาครับวิธีการใส่
ยังถูกงามแล้ว
เฮ้ยผมขึ้นเนี่ย เฮ้ยเป่าเป่าเป่า
โทรศัพท์ที่ว่า
มาอยู่ไหนไปไป
แล้วผมแล้วผมแล้วผม
เออ โอ้เกือบตายครับพี่พี่น้อง โอ้ กินมันเกิดจะสี่แล้วครับมีอุปสรรค ครับใส่เบ็ดต่อครับเขา โอ้เดี๋ยว อยู่ปะครับ
ที่หัวหน้าคุณ
โอ้ มีคนอยู่ครับผมเป็นมีเพิ่นนอนนะ เอากับใส่เบ็ดต่อครับ โอ้มันจ่อพดเด้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ไปเด้อ
ครับผม ครับ
ครับผมเฮ้ย ปลาตัวนั้นกูคือคุณคุณเนอะเนี่ย
ตายเยอะเนี่ย
ครับผมเขาก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ใส่เสร็จแล้วครับเจอกันตอนไม่ยามครับผมตอนค่ำๆครับตอนนี้เขาก็เข้าไปได้บ้างครับผม ไปครับ ผมยังมือแรงครับก็ถึงเวลายามเขากับเว้ยว้าวว้าวว้าวสมบูรณ์แบบดีดูอาชิเบอร์โอ้โหโอ้เย่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็ถึงเวลาที่จะมายามเบ็ดตอนกลางคืนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณแบบสามทุ่มนะครับผมเราใส่ไว้ตอนเนื้อมันเละแรงครับผมเขาก็จะไปยามครับไปผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ้งครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้ครับไป เอาลงมาครับ ยันต่อ
คือของเฮียน
โอ้ดึงดึงดุดครับ อีสวบเนาะ เดี๋ยวท่าน ครับผมแล้วเขาก็เตรียมไป ยามอยู่ห่วยครับผมตอนนี้เขาก็มาใส่ให้ในให้น้าครับ ตอนนี้ให้น้ากับก็ได้ครับผม ตามมาครับ อันนี้กับเป้าหมายที่สองครับ อันนี้คือละนี่คือลิ้มห่วยครับของเขาก็คือ อยู่หมองนี่นะครับผมบ้างไหนท่าน ฮะ ยินบ่ หนาวคักหนาวเนี่ย
นี่
หมายเลข
คู่หวย
ครับผมยามอีกครับ กินมาเนาะครับเนาะมือนี่ กล้องชัดบ่
กดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปะข้อปะข้อปะข้อ
เฮ้ย มีเด็ดด้วย
เฮ้ย
ไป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 
เอาเปาขึ้นมาเอาเปาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ตัวไงวะ
เอาขึ้นมาโอ้ตัวไงวะตัวไงวะ
ตัวไงวะ เย็ดเค
เฮ้ยระวังมาดุดระวังมาดุดโอ้
ซิมอนซิมอนอีกครั้งก่อนไปเลย
นี่กล้องกล้องกล้องไปไทย เปา รุดเตี่ย โอ้
เดี๋ยวว่า
กินมั้
ไป
ก็ผมบางไหนนั่นหลุดครับ ฝาวแล้วหนึ่งฝาคอตัวใหญ่ๆอันนี้มีวะ ฮะ
สัญญาว่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฟองวะ ข้างนั้นนั่น
ครับกล้อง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 เข้าไปไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเป่าเป่าไปเอาขึ้นมาไม่ไม่สิลุไม่สิลุ เป่าเป่าเป่าขึ้น
มันมันครับมันมัน
ไป โอ้โอ้ โอ้ปาด ไปไปไป
ไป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  โอ้ไปยังวะ ปลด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 
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ไม่รู้
ปลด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 จะพอเยอะ โอ้ ไปเงี้ยไปยังบ่
ปลากะปลาเดินไป
ครับผมได้สองตัว
ดูครับห้อยกินดูมันดึงกดครับ
เบิ้งหอยกินครับ
ไปไป
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ เฮ้ยเฮ้ย
มีดมีดมีดวางเนี่ยจะมีด
โอ้โห โอ้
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 มันครับมัน
มัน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  โอ้โอ้มีโอ้มีมา โอ้ครับโอ้ โอ้ ขอหน่อย เสียงเสียงเสียงปลดปลด
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเลยไปก่อน
เก็บแต้มครับผม
ป้าทู ไม่ธรรมดาเลยเขาเนี่ย
เขาบ่ธรรมดาอยู่แล้วเสียนเป่าระดับโมเมนต์เสียนเป่าเลยเขาต้องผ่านเป่า ปอดปาดปอดปาดปาดโอ้ โอ้เป่าขึ้นเอาขึ้น
ขึ้นขึ้นเป่าเป่า
เป่าเป่าเป่าเอาขึ้น
ซิมอนมือจับเลย เออตัวนี้ไหมเกี่ยวดึงไปแล้ว เกี่ยวไหม
ไปแล้วล่ะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปปล่อย โอ้สุดยอดครับ โอ้แบบ
อืม
เออแบบ โอ
ผมแบบนี้
้ ผมนี่ไปเบิ่งเลย ปลาตองครับอันนี้ปลาตอง
มาได้ดูไหม โอ้ย ติดกล่องมัน
ไงวะ
สุดยอด
เขากองครับเขากอง
เฮ้ย พี่ไปยังปะ คอเป่าคอคอ เป่าเป่าเป่า เลือกกบปะเป่าตัวบักแก่อะปู ไปนั่นนั่นนั่น มันเกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกูลงก่อน
ปลาเขาไหม
โอ้ โอ้โชว์ดู
โอ้
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมาโชว์กล้องโชว์กล้อง ครับผม สุดอิลิเอาใส่ โอ้
แรงไม่ขุด
เป็นแล้วนะ แม่น ปลุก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 
มีมีปะมีภาษาไงพุทธ ไปไปพุทธ
ครับผมปลุก โอ้
อะไรลงไปเลย
เบาเบาเบา แม่เนี่ยปลาอีหยังวะปลาปลาจังวะคือไม่เคยเห็น
ปลาบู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 บูยักษ์
เออ โอ้
โอ้ยังไม่ตายปลาบอลหลุดนะค่อย
โอ้ ตัวนี้แม่โอ้เออ
ปลาบู บู นี่ นี่ตัวสำคัญผมน่ะ
เดี๋ยวเสียน โอ้ไปยังนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับ
ยังก่อน
ครับผม ผลงานวันนี้นะครับก็มันหมานครับผมดูครับ มีปลาข้อ ช่อนปลาปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาดุกปลาบูแล้วก็ปลาตองปลาเข็งแล้วก็ปลากระเยงนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ดึกแล้วนะครับประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนี่แหละครับผมแล้วก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบายนะครับ